มีหลายคนนะครับถามเข้ามาว่าทำไมเนี่ยเวลาเราสมัคร TikTok Shop Seller แล้วเนี่ยเราถึงไม่มีตัวร้านนะครับไปปรากฏอยู่บน Account ของเรานะครับหรือว่าทำไมสินค้าของเราที่เราใส่เข้าไปแล้วเนี่ยมันถึงไม่ไปปรากฏอยู่บน Account ของ TikTok ของเราครับคุณต้องเข้าใจแบบนี้ก่อนว่านะครับถ้าหากคุณเนี่ยเป็นร้านค้ามาขายของนะครับสิ่งที่คุณจะต้องทำคือสมัคร TikTok Shop Seller ซึ่งวิธีการสมัครนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์เอาไว้ให้ข้างบนนะครับไปดูก่อนนะว่าสมัครยังไงครับแต่ข้อผิดพลาดของหลายคนคือคุณไม่เชื่อมบัญชี TikTok Shop Seller เข้ากับบัญชี TikTok ที่เป็นบัญชีไว้เล่นวิดีโอของคุณครับเนาะแล้ววิธีการมันทำยังไงนะครับง่ายมากๆเลยเมื่อคุณมาอยู่หน้านี้แล้วนะครับให้คุณกดไปตรงที่คำว่าบัญชีของฉันนะครับแล้วเลือกคำว่าบัญชี TikTok ที่เชื่อมโยงคราวนี้นะครับคุณจะเห็นได้เลยว่าตอนนี้มันเชื่อมโยงที่บัญชีไหนแล้วบ้างโอเคป่ะบัญชีไหนแล้วบ้างนะบัญชีทางการเนี่ยนะครับคืออะไรนะครับอ่ะเดี๋ยวผมซูมให้ดูบัญชีทางการนะครับคือ บัญชีนะครับของร้านของคุณนะครับคุณสามารถเชื่อมโยงได้เพียงบัญชีเดียวและบัญชีดังกล่าวจะไม่สามารถเชื่อมโยงกับร้านค้าอื่นๆได้ผลิตภัณฑ์ที่คุณลงรายการไว้จะได้รับการซิงค์ไปยังหน้าโปรไฟล์บัญชี TikTok อย่างเป็นทางการของคุณโดยอัตโนมัติ อันนี้เข้าใจป่ะนะครับและคุณไม่จำเป็นต้องจ่ายค่าคอมมิชชั่นสำหรับคำสั่งนี้นะครับหมายความว่าถ้าคุณขายเองอ่ะคุณไม่ต้องจ่ายค่าคอมมิชชั่นโอเคไหมเคลียร์ไหมนี่คือบัญชีทางการนะครับส่วนบัญชีการตลาดคืออะไรอ่ะฟังบัญชีการตลาด TikTok สำหรับร้านค้าของคุณคุณสามารถเชื่อมโยงได้เฉพาะบัญชีการตลาดสี่บัญชีเท่านั้นและไม่สามารถเชื่อมโยงบัญชีดังกล่าวกับร้านค้าอื่นได้ ผลิตภัณฑ์ที่คุณลงรายการไว้จะไม่ sync ไปยังโปรไฟล์บัญชีการตลาด TikTok คุณโดยอัตโนมัติดังนั้นคุณจะต้อง sync ผลิตภัณฑ์ของคุณกับบัญชี TikTok ด้วยตัวคุณเอง ด้วยตัวคุณเองคุณฟังนะ เข้าใจไหมเนี่ยนะครับหมายความว่ายังไงครับความต่างกันก็คือว่าบัญชีทางการเนี่ยถ้าคุณเปิดร้านคุณมีของขายมันจะ sync ให้อัตโนมัติมันจะไปขึ้นอยู่บัญชีของคุณได้เลยนะครับไปโผล่บนหน้า TikTok ของคุณเลยนะครับแต่ถ้าคุณเปิดเป็นบัญชีการตลาดคุณจะต้อง sync เองเพราะว่าเหมือนว่าคุณเนี่ยไปเอาสินค้าของร้านของคุณมาทำการตลาดอันนี้พอจะเข้าใจป่ะนะครับแยกแยะนะคราวนี้นะครับเมื่อคุณเชื่อมโยงแล้วนะครับ มันจะขึ้นแบบนี้แต่ถ้าใครยังไม่เชื่อมโยงนะครับให้กดตรงนี้เลยเชื่อมโยงบัญชีใหม่แล้วนะครับเลือกว่าคุณจะเชื่อมโยงแบบไหนบัญชีนะครับทางการหรือการตลาด บัญชีทางการได้อันเดียวการตลาดได้สี่โอเคไหมนะครับซึ่งผมได้ทำการเชื่อมบัญชีทางการไปแล้วนะครับเวลาผมโพสต์สินค้าใหม่ลงไปในนี้เนี่ยเวลาผมใส่สินค้าใหม่เข้าไปในนี้ผลิตภัณฑ์เข้าไปใหม่มันจะซิงค์ไปอยู่บนหน้า TikTok ของผมเลยเพราะมันคือบัญชีทางการโอเคไหมครับนะครับอ่ะคราวนี้กลับมาคุณเลือกแล้วคุณก็ใส่บัญชี TikTok ของคุณนะครับโดยการใส่แอดอะไรก็ว่าไปแล้วคุณจะไปหามาจากไหนหลายๆคนงงไอ้ตัวแอดตัวนี้มันหามาจากไหนนะครับให้คุณไปที่หน้า TikTok ของคุณนะครับเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะครับ อ่ะและทางเนี้ยครับขวามือเนี่ยมันคือตัวหน้าบัญชีของเราใช่ไหมคุณดูตรงนี้เลย ใครเห็นบ้างเนี่ย at online with คุณนะครับ นี่คือ username ที่เขาต้องการอย่าลืมใส่ตัว at ด้วยนะ อย่าลืมใส่ตัว at พูดซ้ำๆนะครับ เอาไปใส่ครับในตัวบัญชีทางการตรงนั้นครับทุกคนโอเคนะ ใส่เข้าไปตรงนี้เลยนะครับ นี่ ตรงนี้แป๊บหนึ่งปุ๊บตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นกดถัดไปครับอ่ะเดี๋ยวผมลองนะ ผมลองเป็นตัวอย่างนะครับ ให้ทุกคนพอจะเห็นภาพกดถัดไปนะครับ หลังจากนั้นทำอะไรบ้าง คุณเห็นไหมว่าคุณจะต้องตรวจสอบบัญชีของคุณให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าหากว่าบัญชีของคุณเนี่ยผ่านเกณฑ์ตรงนี้ก็จะสามารถกดส่งคำเชิญไปได้ ซึ่งเมื่อส่งคำเชิญไปแล้ว ให้คุณไปเปิด TikTok ของคุณในโทรศัพท์มือถือนะครับ แล้วคุณก็กดรับคำเชิญ หลังจากนั้นระบบจะซิงค์ให้เรียบร้อยนะครับ หน้า TikTok ของคุณก็จะมีถุงนะครับ เป็นถุงร้านค้าเข้าไปแล้วนะครับ หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่หน้าตามันจะเป็นประมาณนี้ครับทุกคนอ่ะคุณเห็นไหมเนี่ย มันจะมีรูปถุงขึ้นมาโชว์ตรงนี้เลยครับเนาะนะครับ ง่ายมากนะครับ ง่ายมาก ดังนั้นวันนี้ถ้าหากคุณเนาะยังเข้าใจผิดว่าเฮ้ย ฉันไปสมัครบัญชี TikTok Shop Seller แล้วทำไมมันถึงยังไม่มีสินค้า ไปตรวจสอบให้ดีว่าเชื่อมโยงถูกบัญชีหรือเปล่านะครับ หรือบางคนเนี่ยนะได้รับคำเชิญมาฟังนะ บางคนได้รับคำเชิญมาจากตัว Inbox ของ TikTok เขาคำเชิญมานั่นน่ะให้คุณไปเป็น Creator นะครับ ไม่ได้ไปเป็น Seller ไปเป็น Creator หมายความว่าไงคือให้คุณนะครับไปเป็นคนเอาสินค้าของคนอื่น มาทำการตลาด มาไลฟ์มาพูดต่อมาทำคลิปต่อ แล้วคุณได้รับค่าแนะนำอันนั้นนะไม่เหมือนกัน ดังนั้นนะบัญชีแบบนั้นนะครับ คุณจะไม่ได้สินค้าของร้านคุณมาโชว์ตรงนั้น โอเคไหมเข้าใจไหมเนี่ยนะครับ ดังนั้นวันนี้ถ้าคุณเข้าใจแล้วนะครับ ทุกคนฝากกดติดตามช่องนี้เอาไว้ด้วยนะครับ ช่องนี้ช่อง Kru Kun ครับ ผมจะสอนทุกคนทำการตลาดออนไลน์นะครับ และอย่างวันนี้ผมสอนทุกคนทำ TikTok Shop นะครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดหัวใจนะครับ กดกดไลค์ให้ผมหน่อย กด subscribe ช่องนี้อย่าลืมว่าแชร์นะครับ คลิปนี้ไปให้กับเพื่อนๆที่ต้องการแก้ไขปัญหาตรงนี้ด้วยนะครับ